แต่ว่า uh, มันลักษณะที่หายไปนั้นนี่ก็เป็นเหมือยกัน ข้ามาเที่ยวในครั้งนี้เราก็เพื่อไปว่าอยากอ่านสักส่วนบรรดาพ่อแม่ประชาชนลาเราแล้วถ้ามาเที่องเที่ยวนะปีนี้เป็นปีท่องเที่ยวที่ว่าลราได้รับการอ่านน้องยาจเป็นปีน่าเที่ยวสุดที่สุดในโลกว่าเซนดีเขาลงมาดิลงมาดิยพ่อข้านว่าคนต่างประเทศนะเพ่าก็ยังอยากมาเที่ยวประเทศลาเราแล้วพวกพราเป็นประชาชนลาแท้ๆนะเป็นอย่างที่มเที่ยวลาวเนาะ ตอนนี้นาะเด็ก็เป็นใจว่าเสด็จกำลังบทดีมีบางคนก็เมื่อยเจี๊ยกันไปน้ำกันมีเนาะจะเป็นโม้จะเป็นสนุกอ่อนซอนแถว่าเนาะตอนนี้พวกเขาก็มาบรหานฮอดขวดชนะอีกนหนึ่งสี่หอดจนฝนตกมาก่อนเพิ่ฝนตกม่แล้วเนาะเพื่อสิได้กลับดาววาซซันบ๊ะไปฮอดขวดสามเพิ่งมาทีมงานของพวกเขานอกกำลังทายโฮปรวมกันนะชั้น ห้าสี่สามสองน่งไปอันจ้าสบายดีเม่ได้เพราะอันบริษัทของพ่อเขาได้มาเที่ยวเยอะค่ะ,ะ,ะเดี๋ยวนี้ฮันชิไปอันห้อพักแต่ว่าแม่มันซอวูม,มันขวามิตรภาพมาันแห่งที่สามเนาะเอาตอนนี้พวกเขากำลังจะเดินทางนะเป็นมือที่สองของห้องการเดินทางของพวกเขาพอจะไปเที่ยวอ่าออียงเกาะพาราสโคนะพาราสีเก้าวัสดยไปก็มนี้เด

ตอนนี้พวกากำลังงานแย่งกันขึ้นรถมายันมีมองนั่งมาเสดกำลังสปีกำลังสปีเที่ยวอ่าคาถานึเก้าลังสปีปต่ออีกกลายหลมองกละไที่ว่ามีหลมองหลบอลยู่นอที่ว่าเป็นตาดไปดีเที่ยวไม่ันเลยนะทีไหมท่าแค่จะมีหลมองไหบอเดี๋วเที่ยวมองไหลได้สิเกี่ยพมาฟางเด้อ อาตอนนี้พวกเ่าวก็มาฮอดอันพทานแมงก้าแล้วเนาะกระลังฮอดทางข้าวพวกเ่ากระลังจีพากันเข้าไปเที่ยวสมสถานที่ทางไหนเนาะพิเศษอนที่ทางไหนกับปิดไปท่องเทีย่ยวหลายเลยพวกเ่าจะเก็บพาบรรยากาศในการท่องเที่ยวทางไหนไปฝากเดจ้ายเเนาะก็ได้งามยิ่งเด้อ ใจก่อนได้ได้สบายดีว้าวนางามได้มอนปิดใาเล่าในมาหรอเ่าดเล่นย เอาสำหรับอันสถานทูตทางเพื่อแห่งนี้เนาะเพื่อนให้ผู้หญิงนุ่งสิ้นเนาะคันห้าผู้ใดที่ว่าอย่างบ่าทันเคยมาเรียกว่าเคยมาแล้วเนาะจะอาจจะโฮทำไปว่าทันได้เคยมากะเตรียมเตรียมไปกระดีเนาะติดกระเป๋ากระเป๋ามาน้ำเนาะกันสีข้าวกตจังนุ่งเอามาล้กันมานุ่งกระได้เนาะท่านใครมีสิ้นกันนุ่งได้ท่านบมมีสิ้นกับเขามาเพราะว่าเพื่อนอยากใักษาวัฒนธรรมได้ทองประเพณีทั้งหลายเอาไว้นะเพื่อนจะย่าให้ผู้หญิงนุ่งสิ้นเข้าวศรีนา แลนนี้ก็คือลูกหัวเนาะเพ้นพากันมาบูชาเอาดอกไม้ทุบเทียนเนาะเพื่อไปไหว้พระพที่โถตาบอ่อ <c oughs> ตอนนี้อ่าบรรดาแขกของพรกเฮาแห่งกำลังฝากกันมาบหายสักการบูชาพระทา,าเหมือนก้าพระทาตุสีตุบองเพื่อขอพรต่างๆนะอธิทฐานขอพรตามอัศวินอัสัย,สยคล้วทุกคนและค่าขอพรอะไรันหลนังจากที่ไหว้สักการบูชาพระธาต ที่คนตะบอกแล้วหลายผู้หลายคนกบเก็บพาปัณกาณาท้ายหัวไวเป็นที่ระเล็กว่าเลยเคยหมายสถานที่กางเกงสีเนาะวันนี้ก็ถึงเวลาแล้วพ่อหาจะได้กลับไปเที่ยวสถานที่ที่สองมาของมาที่สองอันนี้จะเป็นอ่าอีกแขกอีกคนนึงนะที่เราเพื่นเป็นอยู่แข่งคำมอ้นนะเพิ่นเป็นคนท้องถิ่นนี้ได้มาที่อะไรก็จะให้เพิ่นอ่าวาซู่ฟางยังได้แบบชักชวเนาะแขกที่ว่าเพิ่นจะ เบิ th tous, i, s <S i, uh, ah away, ้งพาของหาดทิทางบ้านพอพอหาจะเอาพาตัวนี้ไปลงที่ยูทูบนะภาเป็นตั้งไหนสักส่วนเพื่อนมาเที่ยวเป็นการนักเที่ยวเตั้งไหนโดยอันเป็นพระธาตุสีโพธิ์ทองเนาะจะเป็นพระธาตุอันที่เก่าแก่คู่บ้านคู่เมืองของชาวเข็มขมวนมาเต้สมัยมาเต้มาเต้โดนนานแล้วค่ะและจะเป็นพระธาตุหนึ่งที่เป็นมิ่งขวัญให้แก่ของโซนชาวขมวนแล้วล่ะซักชวนให้ มาอันสักสักกะบูซ่าเพราะว่าเป็นภาระที่ศักซิบตอนนี้ทีมงานเขาบวนหาวกำลังเจออันภารลำบ้าแต่ในนึงเนาะฝนตกแหงได้ลุยน้ำไปเนาะระาดววางกันได้เด้อได้แล้ว ตอนนี้ทีมงานเขาพ่อเฮาเนาะกำลังลำบากได้นึงดึงแขนกันค้ามน้ำเนาะจะได้เอาส้มเด้อสุดแต่ดบบีดบบการท่องเที่ยวแบบปรจเจนไทยกับธรรมศาสตร์เนาะม่วนแล้วก็สนุกเนาะม่วนหลาย แล้วก็ทาถ่ายอีกเนาะความยุงยาลําบ้าข้องกันมาเที่ยวในทางนี้ค้นตกกะแข่งน้ำเกงกะหลุย ตอนนี้พวกเขาก็มาฮอตท่านหนังแอรแล้วเนาะเอ้ยทำร,ราลลกาศรอบเนาะเป็นใหงไงเที่ยวสน,นุกมาแห้งมเย็น อันนี้ก็คือต้นไม้ห้ามอ่าวท่านผู้ท้าดูเองเนาก็เลยก็ท้ามาฟ้าไม้ห้ามอ่าว ตอนนี้พ่อข่ากับลังที่เข้าท่าหนังอนนะแอนเนาะกำลังเขียรเรื่องปีกันอยู่เพราะว่าเอ่อบริษัทพวกทานเรื่องทางเที่ยงเพิ่อนไวนะ้เนาะทางเมืองท่าเที่ยวไว้ในท้องเทีย่ยวจึนก็เลยเจ็บปีนังพ่อข่าว

ไม่เข้าเน้อด่าเไปข้าไปาเข้าไปในถ้นอยมีน้าไหลรอดออกมาใส่เยืนอ้เป็นกยักษ์อาบยักษ์กิ่นเปอร์เ็นับไปบานกะไรเด้อมีแห้งเบ้อมีแห้งเบ้ออเขาปสองเนย ตอนนี้พวกเรากำลังเดินย่างเนาะย่างไม่เป็นเดิน้าไปไหนท่ามหนักเองน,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 นี่ก็คือน้ำรอนท่ามเนาะผู้ใดมาต้องได้อลุ่มหัวได้กันย่างโซมีร้านนะมันเป็นน้ำสักสีนบนมาน้ำสักสีเด้อใครมาต้องได้อาจับหัวจุกหัวได้อาเลยก็ดี น้ำสาวอยู่ท่าังอ่งามเมื่อนาฟ้าทุกคนที่ยะาูหอยามเห็นว่านางสาวอยู่ทาอ่จะงามเมื่อนางาวต้อมีคเต็บอกเจ้าายยงเียบยงทำงที่เขามี่รถได้มาเาห้ามยาูยังเห็นว่านางจะาามเมื่อนาฟ้าเลยบอกเจ้าายยิ่งเรียบก็ไดมา ตอนตอนที่แลกก้อนที่เข้าทามาเนาะปีสิบนโอ้ยแพงแถวว่าบาัตเข้ามาแล้วคือมาทึกทึกเนาะ<ม>พุ่าอันนี้ก็คือมาานาหิ้วเดวเป็นลักษณะยูงคนคือาการทะเลซีีามาแต่ทะเลซีพีเราเตาทำอยู่ให้หนีมาจะเพิ่มจะได้เอานาเต้นในเนมเันยท,ที่เพิ่ม้เนะเริอันครับไดเอานางเนาะ เป็นกระบอก่ออเอเป็นใจเงินเทียาหามีข้ส่งประสิทธิ์ให้ที่มันุมชาคุ้มหน่อยคมีลายขิ้นใหญ่ย่างแบบเบอร์แกงบ่กตามาวที่าวงเนื้ค่ะเอาทมาอย่างไรแม่้นั้ำตกตาที่ทาทสูงตาชนะงามไหมท่ากันใส่กอา ัมนขตอนนี้นาถินเขาบอกห่าก็เจอปัญหาหนักเจอคลองน้ำนะการท้นหาวันรถเข้ามาก็ไร้ยางเอาก็ยังมาลำบากเจอนี่ประมาณยูห้าสิบเมตรลสี่สิบห้าสิบเมตรเปล e ืกน้ำก็เลิกได้เพ BE ียงหัวหัวเข้า การท่องเที่ยวเนาะก็มีความประัญภัยไปแน่มันก็จังม้วนเนาะคือไปไปสบายสบายอาชีจะลดไปมันก็บาม,ม้วนกันได้บางขี่รถได้ย่างได้ลุยน้ําลุยต้นไปแน่ก็ต้งดดงนนอ,อตงปเงป็นการท่องเที่ยวแบบธรรมาศาสตร์แบสที่เหลือต่างประเทศเพิ่นมากขนาดนี่ว่ากลางอะฮาเด้วเขวัญเฮามักเบสแกรประัญภัยเนาะ เมื <anto> <isto> ่อไหนที่เาไปเที่ยวเว็พระคับที่เว็แต่สบายแบรหาเว็บไปเราหาต้องไปเว็ตะบนไห่จังมวนชือีแดงผนะโอ้หวสิประทางหลังก็จะมีการเที่ยวกันเนะตอนนี้พวกเฮาก็มาฮอดท่าฝรั่งแล้วก็แซนอันข้อมูลเพื่นให้มาผิดพลาดเนาะ มา,าไงจ้าข่ายข้ามาอันกิลเลยมตเครื่อง่าสันล,ลืมท่านลืมบอว่ากิโลยมตเครื่งของปลา่งบ่านมกิลเลยมตเครื่งของลลากร่สันวมเทีเ่ยกันแม่มาว,มวๆมตอนนี้พ่อหาซมาพากินข้าวกันตอนนี้ก็กินข้าวสามัคคีแล้วยามาเฮ็ดยาวๆกข้าวสามัคคีเด้อมาพี่เด้อเฮ็ดยาวๆต่อกันเลยรลวมกันเลยนี่นะี้ไปนี่เออจุ่มเดือดกัน อย่ตะพีไปพุดย่าตะพีไปพุดมันจะห่มแต่มาคันกับสามกีคันคันทุกคนเลยขนาดเมื่อกี้ไปเจอลาเบอร์ก็ยังส้อยกันดมละพี่ดีโอบอ่วตอนนี้พวกเรากำลังอันงางขึ้นทำแสงนะเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกมองหนึ่งนะที่่า มาเที่ยวมาสูมมาเซนเดย์คุนล่ามาเที่ยวมาสูมก็ว่าอันนี้ก็เคยมาเธอดอกแต่ได้ขึ้นไปราชบิรีท่าพาเป็นไกาวที่เทิงๆพนักงนให้เบิกงแม่แต่อันตอนนี้ท่าตอนขึ้นไปก่อนมาก่อนจะขึ้นมันได้ปีนผูกขึ้นันฝั่งได้เสียงอิตาโคสูงฝั่งเสียงง่าไปแล้วที่สู อันนี้มันภาพทางในทำเนะาะเยอะเห็นตัวเมืองเยอะเห็นบานคนนะ,จ,ะจ้าวงจงต่าง อาตอนตอนนี้แค่อันเผื่อเขาเอาหวกลังซ้อซื้อเครื่องเนาะเป็นค่า,ข,าของตอนกับบ้านว่าจะเป็นขนมแปลงหรเป็นขนมที่ว่าประจำคงาม่ค่าแค่กันใครไปใครมาก็ต้องซื้อกับกดมากดมือกับบ้านไป ตอนนี้พวกเราก็มาฮอตจุดชมวิวอันเบิ้งหีนหามนอเราได้ยินพนักงานพนจดเท่าเป็นอันมรดกโลกข้องเราอันอันที่เท่าไรก็อันที่สามนะแห่งที่สามของประเทศเราเิ่นเสนอเข้าไปแล้วแต่่ายังท่ากันทำห้องนนะจัก องค์การกันไปฟังพิธเล่พะฮูนเลยเอาง่ายๆวะใครขับลงไปสิงานเนาะมาเที่ยวอันมาสีไทยท่ามกองรอเนาะก็ตอนได้ผ่านจุดนี้ไปก่อนมันจะสร้างจุดชมอยู่้ะฮะมาเบิ้งมาชมเนาะปันพาฮีนันนี้เนาะงานต้องได้มาเห็นกับตาพอเบิ้งเจ้าภาพก็ ยาซูน <One> ซี่พักไปเ้อะข้าขึ้นมากูยยาีละตอนนี้พวอเ่ากำลังงานเข้าไปอันทาำกองล้อเนาะเพราะว่าเอารถเข้ามาบรายพ่อเามายางคนเลยนาะคนนทางก็เป็นดินเดงมีบกมีทุ่มว่าตานี้ยาในสุกอ้เอาเบิ่งเนาะอันนี้อันนี้มันจะพาคนทางทางรถมาเป็นยังไง ง่ายห่างกับปวกไก่เนานะมีต้นไม้ง่ายยืนอีกง่ายกับเป็นต่ายก็ง่ายอยู่ดอกดบวสิสก็สะไปย่ายตายนด่คืออยู่แถวตลาดซานี่กระเบื้อองไดีเนาะสดายดีทางเพื่อนะเสริมเนาะตอนนี้พวกเรากำลังเข้าถ้ำกองหล่อแล้วนะชิ่อถ้ำกองหลอก็อยู่ทางหลังเขาค้าพระเจ้านี่เองเองนาะ พ่อหาจะมาท่ากินข้าวที่นี่จากนก็รพอหาจะเข้าไปในท้าเนาะคร่องในท่านจะมีเหือมีเือบริการท่องเที่ยวเนาะให้พ่เาขี่ไปล้นหนึงขี้ได้ห้าคนมีโซฟเฟอร์ทางหัวทางท้ายสองคนแล้วก็นท่้าอีสานคนร้านนึงเพิ่นเก็บค่าท่างเดนยอค่าอันผ่าสมท่านคนละห้าพันกีบแล้วค่าเที่อีกคนลเท่าไหร่โดยทั้งหมดเทเลสาพันกีบห้านกีบสองสิ้าพันกีบเนาะ หลังก้าอัพาข้ามเที่ยงอักกินข้าวเที่ยงแล้วพอจะเข้าไปไหนแล้วพอจะเก็บ้ยพาบรรยากาศทางไหนอีกเป็นตอนหนึ่ทงท่านที่ทางบ้านเหยนตึกต้ามสั่ง,ง<ว>อันนี้ก็แม่นพาบรรยากาศรอบน,อน,อน้องนของคงได้นนท่องเที่ยวแห่งนี้ท่ามกลางรอจะมีฮานขายเครื่องอำนวยความสะดวกให้พวกเฮาเนาะเวลาพวกเฮามายักข้า,า,า,ายากัานกนานจะต้องมีอ,อันเขาอันแข่งตอนนี้พวกเฮาตาล,ลังสิบสองค่ายน้ำอย่างเนาะเฮาจะพาใารเฮาตัวไหนเฮาชิกี้ ใกล้ปีเหือดเราเพิ่งจะเอาเสื้อสุดซีมให้เศร้านะเพราะว่าตอนในเสื้อเสื้อสุดซีมข้าไปไหนทำมันเนาะงามเจ้าวะงามงามสีนี้สดใส่คณะเลยมีข้ากับเจ้าของเเข้าเลยงามแต่เสื้อสุดซีมกนเลยเดินไปเสื้อเดี๋ยวเรถกลาไป็ลรถบายบายตากแจกสายเด้อไปขี้เหือเด้ออันนี้ก็คือโซฟเฟอร์เหืออภิษันเลยตอนนี้พวกเราตลัดจะเข้าทาง หน้าท่ได้วยกันที่เหนือจนได้ว่าเข้าไปรับไปจับเนาะแต่ทางมาณเหน้าจ็ดชั่วโมงเจ็ดกิลาัวโมงไปจับเนาะไปแล้วเป็่งเพิ่มหชั่มงเพิ่มนเนาะถ้าจะเข้าไปเพรว่าที่เดือาเป็นก้ในโบ้ดลวยข้างในมันมืดแค่ให้อามว่มาอย่างเดียวรต้เข้าไปเพิ่มการตอนนี้พวกเากำลังขี้เหอเข้าท่ามเนาะเข้าท่ามอันนี้แหละ กล่องลอนี่แหละอหัวสื่อว่ามันจะมือนอสุกส่เกจาบันท้าทางหนเป็นจู้รท่านบ่อไร่ขอรู้ว่าภายลายน้ะท้าพระเยังี่ปนสมกโฆาทางหนมันต้องได้มาเบิรงเองเนาะต้องได้เวลามาเบิงเองก็คือที่งานที่เราอยมเป็นทานที่ว่าด้อเสียงโด่งดังนะ ที่เห,หนือเนาะรอท่าหมาสอดกับบางนี่แล้วสอนฟ้า,านี่เราจะเป็นอันป้าไม้หรือนภูหาตอนที่ขี่แถท่าหมาพอเห่าบปได้ท่า,มมา,า,ายพอมันมืดเก้มมือรักกันท้าอยากเห็นจก็ได้มาเบิ้ลดวงตาตัวเองเนาะเบิ้แตาเปล่าก็ไม่เ,เห็นแล้ตอ,น,ตอน,ตทนที่เธอโหมไฟนะหลังจากที่พอเห่าขี่เหนือรอท่าม,มาแล้ว เพื่อะพาอาวี like like ่เลาะโซฟิวนัาธรรมาสตร์ากทีสุดงงามนี่แหละด้นหาจังเต้หาดท่างมาจนหอตจุดรือว่าเพื่อจะไปหาวิถึงจุดนี้เเจ็ดกิโลเมตรขินเป็นชั่วโมงสามชั่วโมงไปกรับเอเคได้ที่สุดหาดกบมาฮอตแล้วทางั้าข้ามามาฮอตจุดนี้แหละเจ็ดกิโลเมตรักที้